Motor overdrive forty-eight volts.
ครับพี่ๆจากที่พี่ๆหลายๆท่านได้สอบถามมานะครับว่าติดตั้งมอเตอร์ overdrive นี่มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ สำหรับข้อดีนะครับก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ built-in มาเลยนะครับ built-in มากับตัวชุดปั่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือสามารถใช้มอเตอร์ได้เลยทันทีนะครับ นี่คือใช้มอเตอร์ ทำงานนะครับใช้มอเตอร์ปั่นตัวใบพัดนะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ แล้วก็สามารถถอยหลังได้ด้วยนะครับแค่กดปุ่มเข้าไปนะครับถอยหลังครับผม อันนี้ ถอยหลังครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้าครับผม นี่เดินหน้าแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า อยากจะปั่นทำยังไง ง่ายๆเลยนะครับพี่ๆขั้นตอนเดียวนะครับกดนะครับแล้วก็สไลด์ออกมาปั่นขาปั่นเบาๆครับ นี่ปั่นได้ครับผม อันนี้ปั่นได้ปกตินะครับ ปั่นได้ปกติ ก็ถอยหลังได้ปกติเช่นกันนะครับสำหรับตัวชุดปั่นมอเตอร์อ่าชุดปั่น overdrive นะครับ เดินหน้าได้ครับ อยากจะใช้มอเตอร์ ง่ายๆครับกดสไลด์เข้าไป มอเตอร์ทำงานครับ ส่วนความแตกต่างนะครับระหว่างตัวมอเตอร์ สิบสอง โวลต์กับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับก็คือ ตัว สิบสอง โวลต์นะครับอุปกรณ์พ่วงต่อครับจะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงหรือสายนะครับก็จะเต็มห้อง ห้องอ่าเก็บกล่องไฟด้านหน้าเลยนะครับ แต่สำหรับตัว สี่สิบแปด โวลต์นะครับก็จะมีแค่มอเตอร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ control เท่านั้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แค่ ยี่สิบ แอมป์นะครับแต่เปรียบเทียบระยะทางเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมามา เล่าให้พี่ๆฟังอีกทีนะครับ อ่าสบายจริงๆนะครับวันนี้ ขนาด วิ่งสวนคลื่นนะครับ ตอนนี้ก็ใช้รอบแค่หก หกร้อยสามสิบห้ารอบเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลอง max speed ครับ max speed เก้าร้อยเก้าสิบรอบนะครับ สบายจริงๆครับวันนี้ อ้าวเลยหมายเลยหมาย เลยหมายครับโอ้โหเลยหมายเลยหมายเลยหมายเดี๋ยวกลับไปก่อน อ่าวิ่งซะเพลินลืม ลืมไปเลยครับว่ามาตกปลา โอเคครับเดี๋ยวจะแห้วไปกันใหญ่แต่ตอนนี้ได้หมึกมันตัวแล้วนะครับ <laughs> ลุยกันต่อ